มาพี่น้องมาเลยลู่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 ลงไปครับ บุ๊บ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 เมฟต้มส้มปลาหลดใส่บักขามครับพี่น้องมาเนี่ยสมพอดีพี่น้องเอ้ย อืม อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เช้าๆเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยอย่างน้อยมันเย็นหลายเนาะมันนอนงะงางอยู่นี่พี่น้องเอ้ย อ่ะสวัสดีตอนสีเช้าๆครับพี่น้องมื้อนี้ออกมาให้มาหน้าคือกันแล้วนี่ก็เลยนอนพับแรงยางอยู่ ฮะ โอ้นอนถ่ารถเกี่ยว อ่ะสวัสดีครับสวัสดีตอนสีเช้าเด้อพี่น้องเอ้ยแฟนคลับสุหมองสุบอนครับมื้อนี้ มื้อนี้พาพี่พาน้องครับยังเอ้ยยังอายสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้ ออกมาให้มาหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ งานย้ายก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า สาวปุ๋ยจุผักจ้า หายไปโดนเลยเด้อพี่น้อง
อ่ามานี่ครับพี่น้องเอ้ยได้เมนูเด็ดเด้อพี่น้องมาเนี่ย เอามานี่ครับได้ปลาหลดเด้อพี่น้องว่าเป็นปลาขอนครับนี่ได้ปลาหลด ว่าที่ปลาต้มส้มใส่อันบักขามป้อมครับพี่น้องหาขามป้อมบ่ได้ครับว่าที่ต้มส้มใส่ปลาหลดใส่บักขามป้อมมานะบ่มีครับนี่ปลาหลด
นี่ คือ คือเพลงเขาว่าแหม
แม่น ได้บักขามครับบักขามดิบเด้อพี่น้องเอ้ยขามดิบนี่
ได้บัก ได้บักขาม บักขามยาวบ่แม่นบักขามป้อมดอก
อ่า ต้มส้มใส่บักขามครับพี่น้องหาบักขามป้อมบ่ได้ใส่บักขามส้มบ้านเฮาได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
บักขามส้ม แม่นสินข้างหม้อไว้แล้วสิไปเอาลง
มาเด้อครับแฟนครับสู่หม่องสู่บ่อนครับมื้อนี้ต้มส้มปลาหลดใส่บักขามครับ นี่วัตถุดิบของเฮาครับบักขามคุดตูครับพี่น้องมื้อนี้ อ่าจังได๋ก็มาแซ่บๆกันเด้อครับมื้อนี้โอ้ยปลาหลดจะตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวแม่มันสิเอาบักขามลงหม้อก่อนเด้อ
อ่าลงไปครับพี่น้อง
ข่าตะไคร้ลงไปแล้วพี่น้อง
โอ้ยน้ำเดือดโอ้ฟงดงเลยพี่น้องเอ้ย
บักขาม ขามพี่น้อง
นี่นะคนโบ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 เด้อพี่น้องเอ้ย
ปลาหลดมีแต่ตัวงามๆพี่น้องเอ้ย
นี่ปลาหลดเด้อมานี่ตัวใหญ่ครับ
เดี๋ยวแม่มันสิเอาลงเลย
โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้องโอ้ยคนลงอย่างงี้สามารถมาขนอยู่บ้านเฮาแท้ตัวใหญ่ตัวงามปานนี้
เออ พี่น้องแม่มันสิซื้อมาเดะนี่ พี่น้อง
นะ ลงไป
ซื้อมาแต่ตลาดหนองแข
ละเอียดคือเก่าแล้วพี่น้อง
ร้อยเอ็ดคือเก่าจ้ะ
โอ้ คนโบโบโบเลยพี่น้องเอ้ย
ตำฟองกันเด้อพี่น้อง
ทางแสงแดดครับแดดจ้าๆครับพี่น้องนี่โอ้ยพริกครับตำพริกเลยพี่น้องเอ้ย
พริกใส่กันหอมแดง
ลงไป
พริกดิบเด้อพี่น้อง มันจั่งหอม
อืม
มันจั่งแซ่บ
มานี่
ใส่ต้ม บ่ต้องจี่มื้อนี้ มันเข้ากันกับบักขามแหม
โอ้พี่น้องเอ้ยบาดนี้เปื่อยแล้วเด้อพี่น้องเอาปรุงปรุงครับบาดนี้
เจอแล้วพี่น้อง
ต้มปลาต้มปลาหลดใส่บักขามครับหาบักขามป้อมมาได้เด้อพี่น้องเอ้ยที่แรกว่าสิต้ม
โว้ย เฮ้ยเป็นตาสมคักแต่ปุ้ย
ปลาหลดใส่บักขามป้อมครับ
ปุ้ยเป็นตาสมแท้
เออนั่นละอ่าปลาแดกลงไปครับโอ้
อ๋อมีของแท้พร้อม
เออนั่นละนี่คือปลาแดกอีสานบ้านเฮา
อืม
ของแท้ต้องมี
นี่นะพี่น้อง เอ้ยคันมันมีกินเขาในกล่องคือสิดี
โอ้
<laughs> กล่องรับ
ชูรสครับ
รับรู้ได้
ไปชูรสครับ
คุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องที่ส่งมอบให้
โอ้แดดจักหน่อยเด้อ
ที่ว่า แสดงความเสียใจนำเรื่องยาน้อยเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อเรารับรู้ได้อยู่ดอกพี่น้อง เอามาให้เกียร์เด้อพี่น้อง
ผู้ใดก็ อยากเบิ่งอยากกินฮอดลาวก็อยู่ในคลิปกินไข่มดแดงเด้อพี่น้องเอ้ย
ไข่ก้อยไข่มดแดงเด้อบ่แม่นแม่ยายลอยเด้อพี่น้อง
ยายน้อยครับ
ยาน้อยจ้ะก้อยไข่มดแดงมีสองคลิปเด้
มีของ
คลิปหนึ่งของยาน้อยคลิปหนึ่งของ อีแม่
ชายจ้อยๆแหละพี่น้องอ่าเข้าไปเบิ่งบ่าวปุ้ยจุผักครับ
ปลาได้บัดนี้ นี่เจีย
ปลาครับ ปลาตักขึ้นมาเบิ่งกันโอ้ยพี่น้องเอ้ยควรอ่ะ อ่าพี่น้องบาด
แซ่บ
บึบลงไปพี่น้องคุณตูซิมซิมพี่น้องซิมซิมบาดนี่
คุณตู่
โอ้มาหาเสียง
ผู้ใดพร้อมแล้ว
อืมพร้อมแล้วที่จะซิมปัจจุบันนี่ ซิมครับซิมพี่น้อง
มื้อนั้นเบอร์สามมื้อนี้เบอร์สอง
โอ้แดดจ้าหน่อยพี่น้องเอ้ย
แซ่บพี่น้อง
นะจัดไป
สุดยอดเลยปุ๋ยบ่ได้ปรุงหยังเพิ่มเลย
เลยเอาน้ำเข้าไป
สุดยอด
มาพี่น้องมาเลยลู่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 ลงไปครับ บุ๊บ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 มีบต้มส้มปลาหลดใส่บักขามครับพี่น้องมาเนี่ย ขวดใหญ่ๆงามๆครับเลดเฟลาดฟาดด้วยครับพี่น้องเอ้ยคน หอมมีห่วยครับ
อ๋อ
เด้อครับแฟนครับสุหมงสุบอนครับมาแซ่บๆกันครับต้มส้มปลาหลดใส่บักขามครับ หาบักขามปลอมบ่ได้ครับเอาบักขามส้มนี่แหละครับใส่เลย
ขามอีหลีแหละมันจวดๆอยู่
โอ้ยปลาหลดมันเลยพี่น้องยามนี่
บ่มันแต่ปลาหลดเดะมันทุกอย่าง
อืมพี่น้องเอ้ย มาครับบาดนี้ควรอายตัวโทษอยู่พี่น้องโอ้ย โอ้
สุดยอด
ลมแห้งพี่น้องไม่เห็นนอนอายที่แรก
บ่เห็นฮอดตัวปลา
สวัสดีครับมิตรตัวแดนแฟนที่ขึ้นหอดสู้ขู่สู้คนครับมื้อนี้ เอามื้อนี้ครับพี่น้องบินเดียวเด้อครับแม่วสินอิ่มเรียบร้อยแล้วอิ่มเรียบร้อยครับพี่น้องมื้อนี้
บ่าวปุ้ยเป็นผู้เฮ็ด
เอาบ่าวปืนผู้จินให้เก่าแล้วครับมื้อนี้มื้อนี้ต้มปลาหลดครับต้มปลาหลดว่าสิใส่บักขามป้อมล่ะพี่น้องใส่บักขามดิบครับหาขามป้อมบ่ได้พี่น้องเอ้ยเอามาลุ้นสิพาพี่พาน้องครับมาต้มกันใหม่ครับอ้ายชายก็กลับบ้านมาแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> ขอขอขอบคุณขอบคุณอีกรอบนึงครับพี่น้องที่เพิ่นแสดงความเสียใจกับยายเด้อพี่น้องอ่ะเข้าไปเบิ่งนะครับผู้ใดคิดฮอดคิดถึงเล่าครับยายน้อยครับกินไข่มดแดงพิมพ์เข้าไปบ่าวปุ้ยจุผักหรือว่าฝากกดไลค์กดติดตามนำไปเด้อพี่น้องเด้อ มาครับบาดนี้
เหลื่อมตาบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวส่องตา
โอ้ยไม่ อัน มันนั่นซื่อๆแล้ว
ปิดปิดไว้นำเด้อ
เออ มันสิแห้ง
ย้านเขา
อ่ะจำจำจำพี่น้องเอ้ยตอนสีเช้าจักหน่อยครับหัวปลาหลดหัวใหญ่ๆหัวใหญ่หัวงามครับพี่น้องมื้อนี้
อย่าต้องหัวนะ
เออก็สิเอามาอยู่ เอาหัวเอาหางเอากลางตลอดโตมันนั่นล่ะ โอ้มันเป็นดุกยังด่างนั่นเนาะพี่น้องเอ้ย ดีอ่ะจำเขาจักเล็กจักน้อยครับตอนสีเช้าครับพี่น้อง นี่อ่ะข้างๆนะพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับแฟนครับสู่หมองสู่บอนครับ เมืองนอกเมืองหน้ากรุงเทพกรุงไทยพี่น้องมากินต้มส้มปลาหลดใส่บักขามครับ ขามป้อมบ่มีพี่น้องหายาก อ่ะซิมซิมพี่น้องซิม ฮ้อนๆครับ อืม โอ้ สมพอดีพี่น้องเอ้ย อืม ปลาหลดตัวใหญ่ครับ โอ้มันครับ มัน ขึ้นดังเฮียนเลยพี่น้องเอ้ยหัวข้าวอ่อนๆครับ โอ้วันนี้แล้วมาล่มแห้งครับผม กลางคุณตูได้พี่น้อง กลางคุณตู เราหันอายไส้เพิ่นมากครับพี่น้องว่ามันกินของน้ำ เมื่อกี้เราก็สู่ชีวิตคักแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> เอาได้หนังขอเขาครับ ว่าซื้อให้ยากิน หนังขอเขาหนังคายา เอาว่าสั่งอากีพี่น้องมันเล่าเลยภาคเอาภาคหนัง ถ้าหนังซิมหกกูละคือ ผู้ภาคกับภาคกำลังจอแล้วพี่น้อง นั่งกับขากันทางนอกช่วงสร้างช่วงสร้างอยู่ บดีเรานอนหลับพี่น้องเอ้ย <laughs> ผู้เบิ่งห้องใส่เขาคือบ่เห็นเสียงภาคบ่ยินเสียงภาคเนาะ เศร้าไม่ขึ้นพี่น้องนั่งกำลังขากันฟันแทงอยู่ จับไม่ขึ้นฉันรักเธอนะว่านะอ้าวซั่นดอกเฮามากันหัวเราะกัน หนังกำลังขากันอยู่พี่น้องไม่เศร้าไม่ขึ้นหูเมียขึ้นฉันว่าฉันรักเธอนะในจะว่าจังซั่นเนาะ เพิ่น แนวคนนอนหลับไหมเนาะพี่น้องเนาะ พอผากมันบ่ทันพี่น้องผากไปผากมานอนหลับ อืมแซ่บ อืม ขอบแก้วเลยพี่น้องครับนี่แจ่ว เนาะบ่สะใจเท่เลยพี่น้อง พริกผงครับแจ่วพริกผง ถั่วพูเด้อพี่น้อง ถั่วพูปลาหลดตัวใหญ่ครับมันๆ อืมหัวข่าอ่อนครับ ลมหนาวครับมื้อนี้ลมแรงครับ วิแวบวิแวบอยู่ลมพัด <coughs> โอ้ บักแตงกับปานไมโครโฟนลาวเลยพี่น้องเอ้ย ซาวขึ้นฉันรักเธอนะหรือว่า แตงกระสุมแล้วพี่น้องพอเอาแนวละ หลายมื้อแล้ว มันครับพี่น้องมัน สตอครับ มาลองมึงจากไหนกันนะ มาเด้อครับแฟนครับสู่หมองสู่บอนครับ เมืองนอกเมืองหน้า อืมกินได้ครับ แจ่ว หัวข่าอ่อน มีโอกาสดีๆก็สิไปยามเลาแหล้วพี่น้องเอ้ย เข้าทีเดียวเลยบ่ได้พี่น้องมันยาว อืม ปลาหลดก็มีก้างเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อ หัวข่าอ่อนก็แซ่บ ลมหลายข้าวแห้งหมดโลด นำหัวข่าอ่อนน่ะ อืม อืม ฮ้วย โอ้ มันก็สิได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยต้มส้มปลาหลดก็สิใส่บักขามป้อมล่ะครับบ่มี บ่ใส่บักขามดิบ เทิงกินเทิงทอนพี่น้องเอ้ย บ้า ปลาหลดแพงเลยพี่น้อง โอ้ ปลาหลดกำลังเริ่มมันเด้อพี่น้องปลาหลด อืม ลมหนาวพี่น้อง ผู้ใดบ่เป็นตาอาบก็อย่าไปอาบเด้อน้ำพี่น้องก็อย่าไปเสี่ยงกับน้ำสองสามคันครับพี่น้องสะบั้นขึ้นมา ตึงแต่กับชีวิตได้เด้อพี่น้อง เป็นตาอดก็อดไว้ซะก่อน อดบ่ได้ดังไฟฝิงพี่น้องเอ้ย โอ้ โตใหญ่ แซ่บคักพี่น้องเอ้ยลองเบิ่ง บ่เคยกินจักเทื่อหรอก หอมแห้งหอมแห้ง ดังฟูๆเลยพี่น้องเอ้ย
แจ่วหมดเลยตอนนี้ สอดน้ำเลย
แซ่บ
แต่นัวเปื่อยดีคัก
ข้าวแห้งครับพี่น้องเอ้ย
กองอาทิตย์ไปนำ
ต้ม แซ่บพี่น้องลองเบิ่งเด้อครับแกงปลาหลดใส่บักขามถ้ามีบักขามป้อมครับใส่เลยพี่น้องแกงปลาหลดใส่บักขามป้อมสุดยอด
ต้มแน่ปุ้ย
เออนั่นล่ะ
ต้มส้ม
ไม่ใช่น้ำ ทุ่มๆคือว่าล่ะ
ถ้าแกงเขาเขาสิบ่ใส่ ส้ม เอาเลยนะ
โอ้อิ่มครับพี่น้องแซ่บ
มันบ่ปลาหลด
มันมันสุดยอดเลย อะไรก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องที่ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุผักจุผักครับพี่น้องมื้อนี้อ่ะมื้อนี้ต้มส้มปลาหลดใส่บักขามครับพี่น้องโอ้ยแซ่บสุดยอดลองเบิ่งเด้อครับแฟนครับสู่หม่องสู่บอลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยนะครับบ่าวปุ้ยจุผักครับสำหรับคลิปนี้ครับโชคดีมีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนพี่น้องเราร่ำไปรวยสุขุสุขคนครับผู้ใดตาบอดขอให้เมื่อนตาได้ผู้ใดย่างบ่ได้ขอให้แล่นหันครับผู้ใดขาคดขางอขอให้ขาซื่อชิงนิ่งนะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ครับโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จิ้วจิ้วบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเมาปุ้ยขอขันรายการจะข้าวเด้อพี่น้องมีของดีของตอนมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะครับผมนี่ครับพี่น้องปลาร้าบองแบบสุกของพ่อน้อยซอยเดิมเด้อพี่น้องเด้อปลาแดกนัวๆครับพี่น้องใส่สมุนไพรหอมๆบ่มีกลิ่นคาวไร้สารกันบูด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด้อครับเฮ็ดสดใหม่มือต่อมือพี่น้องซิมแล้วสิติดใจเพียงไหใหญ่ๆไหละเจ็ดสิบบาทพี่น้องสั่งจองซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อสนใจสินค้าแอดไลน์แอดพ่อน้อยหนึ่งสองสาม มีแอดน้ำหนาน้ำเด้อพี่น้อง อย่าลืมอุดหนุนซอยพ่อน้อยซอยเดิมให้เด้อครับ